รายการ New Talk นะคะ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ที่เราจะพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิดม๊อบพระที่พุทธมณฑลเราพูดเรื่องนี้กันมาประเด็นร้อนๆประเด็นนี้กันมานับตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นของสัปดาห์นี้ และวันนี้แขกของเราท่านเดียวอยู่กับเราสามช่วงรายการ ท่านนี้ชื่อว่าเป็นราชสีห์แห่งการพูด ถ้าหากว่าสอธรรมยศได้รับขนานนามว่าเป็นราชสีห์แห่งการเขียนอาจารย์สอศิวรักษ์คือราชสีห์แห่งการพูดค่ะกราบสวัสดีอาจารย์ค่ะที่มาเยือนรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะหนังสือที่อยู่บนโต๊ะนี้หนังสือเล่มนี้ราชสีห์แห่งการพูดเป็นหนังสือเล่มล่าสุดของอาจารย์สอศิวรักษ์ที่เพิ่งจะวางตลาดแต่หนังสือซึ่งได้รับการวางตลาดในเวลานี้แล้วขายดิบขายดีมากอยู่ดีๆคนก็ซื้อกันให้ควักไปหมดเลยก็คือคันฉ่องส่องพระเดี๋ยวเราจะเอาหนังสือเล่มนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูคันฉ่องส่องพระนี้ถามอาจารย์ว่าส่องพระดีหรือ
ทั้งพระดีและพระไม่ดีครับ
คันฉ่องส่องพระหมายถึงกำลังจะให้ความหมายว่า
คันฉ่องก็คือสะท้อนให้เห็นความจริงครับ
ความจริงในวงการสงฆ์
แล้วเราชี้เลยว่าพระดีมีรูปไหนบ้างอธิบายละเอียด และพระที่ชั่วในเริ่มตั้งสมัยไหนมาจนปัจจุบันเลย
ค่ะสมัยไหนจนถึงปัจจุบันก็มีทั้งพระดีและพระชั่ว
ในช่วงปัจจุบันเนี่ยความเสื่อมสลายเนี่ยเริ่มจากสมเด็จฟื้นวัดสัมพยา ท่านรวบอำนาจคณะสงฆ์ทั้งหมด และท่านกดพระดีไม่ให้ขึ้นเลยครับถ้าใครไม่ลงไม่สู้ฮกท่าน เดิมทีเดียวท่านจะต่อสู้กับธรรมยุทธ์และทีหลังท่านด่าธรรมยุทธ์และทีหลังท่านมาดีกับธรรมยุทธ์แล้วท่านสามารถปลดพระพิมลธรรม วัดมหาธาตุ จับศึกบังคับศึกเอาวัดมหาธาตุไปเข้าคุกทั้งห้าปีสมเด็จฟื้น วัดสัมพยาและ
ค่ะ
แล้วหลานท่านอะไรต่างๆท่านยังมีอำนาจอยู่ในเวลานี้แทบทั้งหมดเลยครับ
ค่ะนั่นคืออดีตมาถึงปัจจุบันแต่ปัจจุบันการล่าสุดเลยก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นมาเมื่อสองสามวันที่แล้วม็อบพระที่หน้าพุทธมณฑลค่ะได้มีการใช้สื่อออนไลน์นัดแนะกันค่ะให้ทุกคนมารวมตัวกันที่พุทธมณฑลค่ะเพื่อจะสร้างพลังของพระกดดันให้รัฐบาลดำเนินการเรื่องพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ ซึ่งมหาเถรสมาคมมีมติเป็นเอกฉันท์อย่างลับๆเมื่อต้นปีที่ผ่านมาให้เป็นสมเด็จช่วงกรณีม็อบพระที่เกิดขึ้นอาจารย์สอศิวรักษ์มองว่าอย่างไรคะ
ไม่แปลกประหลาดหรอกครับ เพราะว่า ฝ่ายอธรรมนั้น นึกว่าเอามวลชนมาสู้กับฝ่ายธรรมะได้ แล้วฝ่ายอธรรมนั้น ผมไม่อยากจะพูดเกินเลยไปนะครับ ฝ่ายอธรรมที่สำคัญที่สุดเวลานี้ คือสำนักวัดพระธรรมกาย สำนักวัดพระธรรมกายนั้นมีเงินซื้อใครแต่ใครก็ได้หมดซื้อพระก็ได้และไม่ใช่ซื้อพระธรรมดาครับ ซื้อฆราวาสนุ่งกางเกง ห่มจีวรมาเป็นพระด้วยครับสังเกตไหมครับ ที่มาที่เรียกว่าม็อบพระนะหลายต่อหลายคนไม่ใช่พระนะครับนุ่งกางเกงอยู่ข้างในห่มจีวรอยู่ข้างนอกมันพระปลอมครับนี่เป็นอลัชชีเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับเพราะผ้ากาสาวพัสนั้นเป็นผ้าที่พระพุทธเจ้าประทานให้เฉพาะภิกษุซึ่งเป็นลัชชีผู้มีความละอายภิกษุซึ่งประพฤติตน ทรงไว้ซึ่งพรหมจรรย์ชีวิตอันประเสริฐ ถ้ามาวุ่นวายกับทางโลก ล็อกคอทหาร ทำการรุนแรงต่างๆไม่ใช่ไม่ใช่พระครับพระคือผู้ซึ่งสงบผู้ซึ่งระงับผู้ซึ่งพร้อมจะให้คนมาทำร้ายตนเองแต่จะไม่ทำร้ายผู้อื่น
อาจารย์มองว่าธรรมกายอยู่เบื้องหลังเหรอคะ
อันนี้ชัดเจนนะ เพราะธรรมกายกับวัดปากน้ำก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับสมเด็จช่วงเองก็พูดเลยว่าสองวัดนี้อันหนึ่งอันเดียวกันแล้ววัดปากน้ำที่ร่ำรวยขึ้นมาต่างๆนี่เงินจากธรรมกายทุ่มมาทั้งนั้นเลยครับสมเด็จช่วงก็หลงกับธรรมกาย ลืมไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ ไปเดิน บนดอกไม้ท่านก็บอกโอ้นิ่มตีนดีจังไม่เห็นเลยเลยครับว่าผิดสมณสารูป และท่านเองเป็นประธานมหาเถรสมาคมนะครับ ลงโทษ ถอดเจ้าอาวาสวัดสะเกต ไล่ออกจากกรรมการมหาเถรสมาคม แล้วทำไมไม่ทำเช่นเดียวกันครับกับวัดพระธรรมกาย วัดพระธรรมกายเนี่ยเลวร้ายยิ่งกว่าอดีตเจ้าวาดวัดสะเกตตั้งร้อยเท่า แต่ท่านปกป้อง คนซึ่งไม่มีความยุติธรรมในใจคนซึ่งปราศจากพรหมวิหารธรรมจะให้เป็นประมุขสงฆ์ได้ยังไงครับ
แต่มหาเถรสมาคมก็ได้ประชุมกันมีมติเป็นเอกฉันท์แล้วนี่ค่ะ
ผมด้วยความเคารพนะครับ มหาเถรสมาคมส่วนใหญ่ ได้รับการซื้อจากธรรมกายแทบทั้งนั้น เขาไม่ใช่คำว่าซื้อนะเขาถวายเงิน บางทีบางองค์เนี่ยเดือนละห้าแสนบางองค์ยิ่งกว่านั้นสารพัดที่ธรรมกายเขาจะซื้อแต่พระเหล่านี้ ไม่ใช้คำว่าซื้อ เราเลอะถึงขนาดนี้นะครับ เวลานี้นะครับสมเด็จพระราชคณะไปฉันที่ไหนไปสวดที่ไหนต้องถวายอย่างน้อยหนึ่งแสนบาทครับ พระมีค่าตัวครับขอโทษนะครับไม่เกือบจะไม่ต่างไปจากโสเภณี แล้วนี่นะครับพระแต่พระเหล่านี้ครับเป็นอันมากอยู่ในมหาเถรสมาคม พระดีในมหาเถรสมาคมมีน้อยมากท่านเหล่านี้ก็ไม่กล้าออกเสียง จะยิ่งเป็นฝ่ายธรรมยุทธ์ก็ยิ่ง สงบเสงี่ยมมากกลัวจะหาว่า สังฆราชองค์ที่แล้วเป็นธรรมยุทธ์ ถึงคราวมหานิกายฝ่ายธรรมยุทธ์ก็กลัวว่าจะธรรมยุทธ์จะไปแย่งออกมาธรรมยุทธ์ก็เงียบ มหานิกายเองก็ มีสมเด็จช่วงองค์เดียวที่ กระพือปีกอยู่แต่ทั้งที่ทั้งทั้งที่อายุเก้าสิบแล้วนะครับ
แสดงว่าเวลานี้เนี่ยในวงการสงฆ์ทั้งหมดที่เกิดศึกพระศึกสงฆ์ขึ้นมาเนี่ยธรรมกายเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในการที่จะควบคุมวงการสงฆ์ได้เหรอคะ
เราต้องไม่ลืมนะครับ ปัจจุบันนี้ ลัทธิที่มีอำนาจที่สุด คือลัทธิทุนนิยม บริโภคนิยม อย่าลืมนะครับตราบจนเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายมันยังมีลัทธิคอมมิวนิสต์ต่อต้านลัทธิทุนนิยมอยู่ ตอนนี้คอมมิวนิสต์ประราชนาการไปหมดแล้วครับจีนก็กลายเป็นทุนนิยมไปแล้ว เวียดนามก็เป็นทุนนิยมไปแล้วแล้วทุนนิยมเวลานี้ใครมีเงินมากเท่าไหร่คนนั้นมีอำนาจมากเท่านั้น แล้วคณะทั้งหลายที่มีเงินมากที่สุดคือคณะพระธรรมกายมีเงินมหาศาลเลยครับแล้วเขาแพร่ขยายไปเกือบจะทั่วทุกประเทศในเอเชียแล้วด้วยนะครับ อำนาจของเงินแต่อำนาจของเงินที่ไปกับทุนนิยม ในขณะที่ศาสนาพุทธนั้น เป็นศาสนาที่ต่อต้านทุนนิยมนะครับเพราะทุนนิยมเห็นว่าโลภจริตเป็นของดีเงินเป็นของดีอำนาจเป็นของดีพระพุทธเจ้าสอนว่าโลภจริตนั้นเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ โทสะจริตเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์โมหะจริตเป็นต้นเหตุแห่งความทุกข์ คณะพระธรรมกายสอนตรงข้ามกับพระพุทธวจนะทั้งหมดเลยครับ แล้วคนก็หลงมากเพราะคนหลงทุนนิยมบริโภคนิยมก็หลงธรรมกายไม่แปลกประหลาดใดเลยครับ
ธรรมกายใช้เงินซื้อวงการสงฆ์จนกระทั่งธรรมกายกำลังจะใช้เงินซื้อเก้าอี้สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบถูกไหมคะ
อ๋อนี่เรื่องเล็กครับ
นี่เรื่องเล็ก
ไม่ใช่จะซื้อสังฆราชอย่างเดียวครับ ถ้าเผื่อว่าเรื่องนี้ รัฐบาลคสช.ตัดสินไม่ได้
ค่ะ
ทักษิณชินวัตรกลับมา
เรื่องนี้มีการเมืองอยู่ด้วย
ทักษิณชินวัตรเขาอุดหนุนธรรมกายมาตลอดธรรมกายก็อุดหนุนทักษิณชินวัตรมาตลอด
ค่ะ
คดีหนึ่งนะครับ ที่หัวหน้าคณะพระธรรมกายถูกฟ้อง อัยการเตรียมจะเอาขึ้นศาลแล้วทักษิณสั่งให้ระงับ ชัดๆเลยนะครับ ทักษิณกรรมการกายทั้งเพียงนี้ และเรายังไม่เห็นโทษอีกนะครับ
ถ้าเราต่อภาพก็คือว่าธรรมกายซื้อวงการสงฆ์ธรรมกายเป็นเจ้าของเก้าอี้สมเด็จพระสังฆราชเพราะนั้นธรรมกายก็เป็นฐานทางการเมืองอย่างที่มีนักวิชาการบางท่านบอกว่าธรรมกายเป็นฐานการเมืองของพรรคเพื่อไทยแล้วก็เป็นฐานของกลุ่มคนนปชเสื้อแดงเพราะฉะนั้นถ้าเสร็จสิ้นรถแมพปุ๊บมีการเลือกตั้งการเมืองก็จะกลับเข้าสู่วงจรเก่า
แน่นอนที่สุด
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นกระแสของประเทศมันก็จะเทไปทางด้านนี้พุทธแบบนี้การเมืองแบบนี้ทุนนิยมอย่างนี้
และที่อันตรายยิ่งกว่านี้ซึ่งไม่มีใครกล้าเอ่ย เป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง ธรรมกายนี่เขาไม่เห็นพระมหากษัตริย์อยู่ในสายตาเขา แต่เขามาเล่น กับระบบสมณศักดิ์เขายินดีรับสมณศักดิ์ขึ้นจากพระราชคณะสามัญเป็นชั้นราชชั้นเทพเขาถือเป็นของเล่นเท่านั้นเอง แม้หัวหน้าคณะพระธรรมกายจะเป็นเพียงชั้นเทพแต่เขาก็ถือเขายิ่งใหญ่กว่าชั้นสมเด็จเป็นไหนๆอันนี้เป็นความจริงนะฮะซึ่งคนไทยส่วนมากไม่ระลึกถึงมองไม่เห็น
มองว่าสมณศักดิ์เป็นของเล่น พัดยศเป็นของเล่น
สำหรับเขาใช่
อืมและมองว่าอะไรเป็นของจริงในสายตาธรรมกาย
ของจริงก็คือว่า อยู่ที่ตัวเขาและพวกเขาเท่านั้นเอง
เป็นเจ้าอาณาจักร
ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะครับเขาถือต้องเป็นทั่วโลกเลยนะครับ
อืม
เพราะเขาบอกว่า โรมันคาทอลิกมีวาติกันเป็นศูนย์กลาง โปรเตสแตนต์มีเยนีวาเป็นศูนย์กลาง มุสลิมมีเมกกะเป็นศูนย์กลางเขาต้องการวัดพระธรรมกายเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธทั้งหมดเลยครับ
ต้องการเป็นศาสดาองค์ใหม่
แน่นอน
อืมนี่คือแนวลัทธิธรรมกาย
แล้ว และระบบทุนนิยมบริโภคนิยมเนี่ย ผ่านเขา ทุกคนที่จ่ายถึงขนาดแล้วจะสามารถเห็นพระพุทธเจ้าได้
อืม
และจะเป็นนิรันดรตลอดไป ซึ่งตรงข้ามกับหลักอนัตตาของศาสนาพุทธอย่างเต็มที่เลยครับ
งั้นมองว่าเป็นลักษณะของลัทธิหลอกลวงสาวก โน้มน้าวทำนองนี้ไหมคะ
เรื่อง เรื่องนี้ผมก็เขียนแล้วนะครับหนังสือผมออกมาแล้วเรื่อง เรื่องธรรมกายเนี่ยแต่ไม่ต้องเชื่อผมครับท่านเจ้าคุณพระพรหมคุณาภรณ์ ซึ่งเป็นพระซึ่งมีความสุขุมคัมภีรภาพที่สุดแม่นยำพระไตรปิฎกที่สุดเขียนเรื่องธรรมกายให้เห็นชัดเลยว่า คณะพระธรรมกายนั้นเป็นสัทธรรมปฏิรูปกล่าวคือทำให้พระสัทธรรมสูญเสียไป ประราชนาการการไป เจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โตพรหมคุณาภรณ์นะครับและถ้าเผื่อคณะสงฆ์ไม่วิปลาสอย่างน้อยท่านต้องได้เป็นสมเด็จพระราชาคณะ เพราะเวลานี้พระเขาวิ่งกันเป็นสมเด็จพระราชาคณะครับไม่เหมือนสมัยก่อนสมัยก่อนพระท่านมักจะปฏิเสธ
ค่ะ
ไม่ยอมรับ นะครับเมื่อสมเด็จสังฆราชเจ้าวัดราชบพิตรเช่นพระชนนั้น สมเด็จพุทธโฆษาจารย์วัดเทพศิรินทร์เป็นผู้ปฏิบัติการแทนสมเด็จสังฆราชเจ้า ท่านพูดเลยท่านไม่ขอรับตำแหน่งนี้ สมเด็จวชิรญาณวงศ์ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ของสมเด็จสังฆราชองค์ที่แล้ว ท่านก็ไม่รับครับ ถึงไปตกอยู่กับสมเด็จ พระวรรณรัตน์แพร วัดสุทัศน์พระตะกอนนี่ท่านปฏิเสธสมณศักดิ์ท่านปฏิเสธยศถาบรรดาศักดิ์ แต่พระสมัยนี้เฮี้ยนหือกับยศถาบรรดาศักดิ์เห่อกับยศชาขุนนางพระครับ
อืมงั้นแสดงว่าอาจารย์กำลังมองว่าตอนนี้ธรรมกายคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดธรรมกายนั้นต้องการรีบร้อนให้มีการรัฐบาลแต่งตั้งพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบเพราะฉะนั้นหนึ่งในวิธีที่ธรรมกายบีบรัฐบาลก็คือม๊อบพระที่เกิดขึ้นมาเมื่อสองสามวันก่อน ในม๊อบพระนั้นอาจารย์ก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีพระไปซะทุกรูปไปมีทั้งคนที่ใส่จีวรสวมกายมันมีภาพออกมาเหมือนกันนะฮะข้างล่างเป็นกางเกงยีนซึ่งถอดไม่ทันข้างบนเป็นจีวรบางคนก็โกนผมไม่ทันบางคนก็โกนหนวดไม่ทันบางคนก็ไม่มีย่ามสะพายเป็นกระเป๋าอาจารย์มองว่า
เพราะอันนี้มันปัจจุบันทันด่วน
ปัจจุบันทันด่วน
ถ้าให้โอกาสเขา ชุมนุมกันอีกจะมีพระล้วนๆนะครับเพราะเขาซื้อได้ครับพระเขาก็ซื้อได้เห็นไหมครับออกมาบิณฑบาตทีเป็นแสนรูปก็ทำได้เพราะอำนาจเงินมัน แพร่หลายไปหมดแล้วพระเองก็หลงไหลใฝ่ฝันกับธรรมกายไม่ใช่น้อยนะครับบางวัดก็เอาอย่างเขาเช่น สอนให้คนบูชาชูชก สอนให้คนบูชาพระคเนศ สอนให้คนบูชาเจ้าแม่กวนอิม การบูชาเจ้าแม่กวนอิมไม่ใช่เสียหายครับแต่พวกนี้ให้บูชาเพื่อจะเอาเงินเพื่อมีอำนาจ มันเป็นไสยศาสตร์ในทางพาณิชยศาสตร์ในทางพุทธพาณิชย์ซึ่งเวลานี้วงการคณะสงฆ์เลอะเทอะเหลวเละไม่ใช่น้อยแล้วครับถึงเวลาจะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างจริงจังครับ
ค่ะ
รัฐบาลจะปล่อยเรื่องนี้ไว้ไม่ได้เป็นอันขาด
ค่ะนี่เป็นช่วงแรกของเรานะคะวันนี้เราพูดกันถึงเรื่องกรณีปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ตรงศาสนานี่แหละค่ะ อาจารย์สศิวรักษ์บอกว่ามันถึงจุดที่เหลวแหลกมาก และได้เวลาจะต้องปฏิรูป และคนที่จะต้องชูธงนี้ก็คือรัฐบาล วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พูดที่อเมริกาในระหว่างการประชุมอาเซียนสหรัฐรอบพิเศษค่ะนายกรัฐมนตรีได้มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น จะเรียกทั้งสองฝ่ายมาทำการดีเบต แล้วให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน หนังสือเล่มนี้นะคะ คันฉ่องส่องพระ อาจารย์สศิวรักษ์เขียนเอาไว้ อยู่ในตลาดนี้มานานมาก ช่วงนี้เป็นหนังสือขายดีมาก คันฉ่องส่องพระ ทั้งพระดีดีอย่างไร พระชั่วชั่วอย่างไรค่ะ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งกับช่วงแรกของเราใน New Talk บ่ายวันนี้ สี่ แปด สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด เอส เอ็ม เอส ของเราทุกความคิดเห็นเดี๋ยวมาคุยกันและมาดูกัน เพลงที่สองค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาเราจะคุยกันถึงเรื่องนี้ เมื่อนายกรัฐมนตรีมองเห็นปัญหาสถานการณ์แบบนี้กับข้อเสนอทั้งห้าที่เจ้าคุณเมธีได้นำเสนอไปต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ทำเนียบรัฐบาลในวันที่มีม๊อบพระ เดี๋ยวเรามาดูห้าข้อเสนอ